ไกว ไกว น่ารัก เชื่อฟัง เฉิง เฉิง โดยสาร ความแตกต่างในการเขียนของสองตัวอักษรนี้นะคะ ก็คือคำว่า เฉิง จะมีเส้นขีดด้านล่างเพิ่มมาสองเส้นค่ะ 乖孩子乖孩子乖孩子เด็กดี เด็กที่เชื่อฟัง 乘公共汽车乘公共汽车乘公共汽车โดยสารรถเมล์คำว่า 公共汽车แปลว่ารถโดยสารสาธารณะ หรือว่ารถเมล์ค่ะ ซิน ซิน ทุกข์ทรมาน ซิ่ง ซิ่ง โชคดี ความสุข ตัวอักษรทั้งสองนี้นะคะ ดูเผินๆจะคล้ายกันมาก แต่ก็มีจุดต่างหลายจุดเลยค่ะ จุดแรกนะคะก็คือส่วนบนคำว่าซิน จะเป็นเส้นเตี่ยนลงมาแล้วก็เป็นเส้นขวาง ส่วนคำว่าซิ่ง จะเป็นเส้นตัดเหมือนเครื่องหมายบวก และจุดที่สองก็คือส่วนล่างของตัวอักษรค่ะ ตัวอักษรซิน เส้นขวางด้านบนจะยาวกว่า ส่วนตัวอักษรซิ่ง เส้นขวางด้านล่างจะยาวกว่าค่ะ ซินขู่ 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 ลำบาก ทำงานหนัก 祝你幸福祝你幸福祝你幸福ขอให้เธอโชคดี คำว่า จู้หนี่ จู้หนี่ แปลว่า ขอให้เธอ ขอให้คุณ และคำว่า ซิ่งฝู ซิ่งฝู แปลว่า โชคดี มีความสุข เฉิน เฉิน ฝุ่น สกปรก เจียน เจียน ปลาย คม สองตัวอักษรนี้นะคะ เหมือนกันตรงด้านบนค่ะ คือตัวอักษรเสี่ยวที่แปลว่าเล็ก ความแตกต่างก็คือคำว่าเฉินที่แปลว่าฝุ่น ด้านล่างจะเป็นตัวอักษรถู่ที่แปลว่าดิน ส่วนตัวอักษรเจียนที่แปลว่าปลายหรือคมนะคะ ด้านล่างจะเป็นตัวอักษรต้าที่แปลว่าใหญ่ค่ะ ต่านเตี้ยวคุยเฉิน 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 ปัดฝุ่น คำว่าต่านเตี้ยว ต่านเตี้ยว แปลว่าปัด เช็ด และคำว่าคุยเฉิน คุยเฉิน คำว่าคุย แปลว่าขี้เถ้าหรือว่าสีเทานะคะ คุยเฉิน แปลว่าฝุ่นค่ะ เจียนเตา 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 มีดปลายแหลม คำว่าเตา เตา แปลว่ามีด เจียนเตา มีดปลายแหลม เลื่อ เลื่อ สนุก ความสุข ตรง ตรง ตะวันออก ความแตกต่างในการเขียนของสองคำนี้นะคะ ก็คือคำว่าเลื่อ เส้นด้านบนจะชนกัน ส่วนคำว่าตรง เส้นด้านบนจะตัดกันค่ะ ไขว้เลื่อ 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 มีความสุข สุขสันต์ 东北东北东北ตะวันออกเฉียงเหนือ คำว่าเป่ย เป่ย แปลว่าเหนือหรือว่าทิศเหนือนะคะ ตงเป่ย ตะวันออกเฉียงเหนือ ชัว ชัว เล่น เย่า เย่า ต้องการ สองตัวอักษรนี้นะคะ ด้านล่างเขียนเหมือนกันค่ะ ก็คือตัวอักษรหนี่ที่แปลว่าผู้หญิง ความแตกต่างอยู่ที่ด้านบนค่ะ ก็คือตัวอักษรฉวาจะมีเส้นขีดจากเส้นบนแค่ขีดเดียวค่ะ และไม่มีเส้นปิด ส่วนตัวอักษรเย่าจะมีเส้นขีดลากลงมาสองเส้น และมีเส้นปิดด้านล่าง这可不是耍的。这可不是耍的。这可不是耍的。นี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ คำว่า这这แปลว่านี่ นี้ คำว่า可可แปลว่าสามารถ ได้ ในประโยคนี้แปลว่าอาจจะ คำว่า不是不是แปลว่าไม่ใช่这可不是耍的จึงแปลว่านี่อาจไม่ใช่เรื่องเล่นๆ我要买咖啡。我要买咖啡。
我要买咖啡ฉันต้องการซื้อกาแฟ คำว่า我我แปลว่าฉัน คำว่า买买แปลว่าซื้อ และคำว่าคาเฟ่คาเฟ่แปลว่ากาแฟ我要买咖啡ฉันต้องการซื้อกาแฟ เตา เตา มีด ลี่ ลี่ พลัง แรง ความแตกต่างในการเขียนนะคะ ก็คือคำว่า เตา ด้านบนเส้นตั้งกับเส้นนอนจะไม่ตัดกัน ส่วนคำว่า ลี่ เส้นตั้งกับเส้นนอนจะตัดกันค่ะ我用刀切菜。我用刀切菜。我用刀切菜。ฉันใช้มีดหั่นผัก คำว่าย่ง ย่ง แปลว่าใช้ คำว่าเช เช แปลว่าหั่น ตัด และคำว่าใช่ ใช่ มาจากคำว่าชู่ช่ายค่ะ แปลว่าผัก我用刀切菜ฉันใช้มีดหั่นผัก他工作很努力。他工作很努力。他工作很努力。เขาทำงานหนักมาก คำว่า他他เป็นคำสรรพนามสำหรับผู้ชายนะคะ แปลว่าเขา คำว่ากงจั่ว กงจั่ว เป็นคำกริยาแปลว่าทำงาน คำว่าเขิน เขิน แปลว่ามาก และคำว่าหนูลี่ หนูลี่ แปลว่าขยัน ทำงานหนัก เขินหนูลี่ ทำงานหนักมาก ขยันมาก ชื่อ ชื่อ ตลาด เมือง ปู้ ปู้ ผ้า เนื้อผ้า สองตัวอักษรนี้นะคะ ด้านล่างเขียนเหมือนกันค่ะ ก็คือตัวอักษรจิ้นที่แปลว่า ชิ้นผ้า ส่วนด้านบนค่อนข้างแตกต่างกันค่ะ ก็คือคำว่า ชื่อ ที่แปลว่าตลาด เมือง จะเป็นเส้นจุดตามด้วยเส้นขวาง ส่วนคำว่า ปู้ ที่แปลว่า ผ้า เนื้อผ้า ด้านบนจะเป็นเส้นขีดขวาง ตัดด้วยเส้นลากจากขวาลงมาซ้ายค่ะ 超市超市超市ซูเปอร์มาร์เก็ต 洗碗布洗碗布洗碗布ผ้าเช็ดจาน หรือคำนี้จะแปลว่าที่ล้างจานหรือสกอตไบรท์ก็ได้นะคะ คำว่าฉี่ ฉี่ แปลว่าล้าง คำว่าหวาน หวาน แปลว่าจาน ถ้วย 洗碗布ผ้าเช็ดจาน โช โช มือ เหมา เหมา ขน ความแตกต่างในการเขียนนะคะ ก็คือเส้นที่ลากลงมาค่ะ ก็คือคำว่าโฉที่แปลว่ามือ เส้นจะตวัดไปด้านซ้าย ส่วนคำว่าเหมาที่แปลว่าขน เส้นจะตวัดเป็นตะขอไปด้านขวาค่ะ 洗手洗手洗手ล้างมือ เมาเหมา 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 ขนแมว คำว่าเมา เมา แปลว่าแมว ใหม่ หมาย ซื้อ ไม่ ไม่ ขาย ความแตกต่างของสองคำนี้นะคะ ก็คือคำว่า ไม่ จะมีเส้นเหมือนเครื่องหมายบวกด้านบนค่ะ วิธีจำง่ายๆก็คือ หมายที่แปลว่าซื้อ ไม่มีของ ส่วนคำว่าไม่ ต้องการขาย จึงมีของเอาไว้ขายด้านบนค่ะ 买东西买东西买东西ซื้อของ他卖蔬菜他卖蔬菜他卖蔬菜เขาขายผัก ต้า ต้า ใหญ่ เฉียน เฉียน สุนัข ความแตกต่างในการเขียนนะคะ ก็คือคำว่าเฉียนที่แปลว่าสุนัข จะมีจุดเตี่ยนเพิ่มมาหนึ่งจุดค่ะ หลายๆคนอาจจะเรียนคำว่าสุนัขภาษาจีนนะคะ ที่ใช้คำว่าโก ส่วนคำว่าเฉียนก็แปลว่าสุนัขเหมือนกันค่ะ แต่จะเป็นภาษาสุภาพและเป็นทางการมากกว่า大杯的咖啡大杯的咖啡大杯的咖啡กาแฟแก้วใหญ่ คำว่าเป เป หรือว่าเป้จือนะคะ แปลว่าแก้ว ถ้วย ต้าเป แก้วใหญ่ จิงเฉียน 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 สุนัขตำรวจ คำว่าจิงหรือว่าจิงฉานะคะ แปลว่าตำรวจ จิงเฉียน แปลว่าสุนัขตำรวจค่ะ